ครับผมสุรพงษ์กองจันทึกนะครับในฐานะ ที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มชาติพันธุ์และผู้มีความหลากหลายทางเพศสภาผู้แทนราษฎรนะครับผมขอเรียนนี้ครับว่านะครับปัจจุบันนี้ครับ เรามีการศึกษาโดยศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรพบว่าเรามีกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหลายนะครับมากกว่าหกสิบกลุ่ม เป็นประชากรในประเทศไทยเนี่ยมากกว่าหกล้านคน สรุปง่ายๆครับกลุ่มชาติทั้งหลายเนี่ยมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทย แต่คนเหล่านี้ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีกฎหมายไม่มีมาตรการออกมาที่จะรองรับในการดูแลเขาในฐานะที่เขาเป็นกลุ่มเปราะบางทั้งหลายนะครับกลุ่มเหล่านี้อาจจะเป็น เราแยกง่ายๆครับอาจจะเป็นคนบนพื้นที่สูงนะครับเช่นเป็นชาวเขาเป็นกลุ่มกะเหรี่ยงกลุ่มม้งนะครับเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ราบก็มีนะครับเช่นคนมอญไทยดำคนย้อไทยยวนนะครับกลุ่มที่อาศัยอยู่ในในทะเลนะครับก็มีพวกมอแกนมอแกนอุลักละโวยนะครับแล้วก็กลุ่มที่อาศัยอยู่ในป่าก็มีพวกปราวีหรือว่าตองเหลืองแล้วก็มีพวกมานิหรือว่าสาไก่ที่อยู่ในภาคใต้ครับกลุ่มคนเหล่าเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกล ห่างไกลทั้งห่างไกลทางทางบกอยู่ในป่าห่างไกลทั้งห่างไกลในทะเลอยู่ตามเกาะแก่งทั้งหลายไม่สามารถเข้าถึงบริการและสวัสดิการของรัฐ กลายเป็นกลุ่มที่เปราะบางแล้วก็กลุ่มที่อยู่ชายขอบแล้วก็ทำให้ ที่ผ่านมาก็มีปัญหาที่ไม่รับความเข้าใจจากสังคมในหลายๆด้านนะครับเช่นในด้านของภาพลักษณ์ครับ ก็จะมีความเข้าใจว่าเชื่อกันว่ากลุ่มนี้ไม่ใช่คนไทย ไม่มีเชื้อสายไทย ดังนั้นก็ไม่มีสิทธิ์ในแผ่นดินไทยเป็นเรื่องปัญหาของความมั่นคง ทั้งที่คนเหล่านี้เป็นคนติดแผ่นดิน นะครับอยู่ด้านอยู่ในแผ่นดินนี้มาเนิ่นนานแล้วในฐานะชนเผ่าพื้นเมือง นะครับแล้วก็จริงๆคนไทยแล้วก็ประกอบด้วยทุกกลุ่มชาติพันธุ์นะครับมันไม่มีเชื้อสายไทยไทยแท้นะครับ เรื่องที่สองครับเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาตินะครับเพราะคนเหล่านี้จำนวนมากอยู่ในพื้นที่ป่าและอยู่มานั่งดั้งเดิมแล้วแต่ไม่มีส่วนร่วมในการจัดการในการดูแลและก็ใช้พื้นที่ป่าเลยนะครับ เรื่องที่สามครับเรื่องของสาธารณสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นถนนการศึกษา สัญญาณไฟฟ้าโทรศัพท์นะครับเราพบว่าคนเหล่านี้จำนวนมาก ไม่ได้รับบริการในด้านนี้เหมือนกับคนไทยทั่วๆไป กลุ่มต่อมาครับ เรื่องของอัตลักษณ์ชาติพันธุ์พอพูดถึงความเป็นไทยปั๊บเราก็จะนึกถึงความเป็นไทยส่วนกลาง วันมรดกไทยก็จะไทยแบบแบบเรานะครับภาษาไทยก็ภาษาไทยที่เราเขียนกันทั้งที่กลุ่มชาติพันธุ์เขามีอัตลักษณ์ของเขาซึ่งเป็นไทยเหมือนกันครับทำไมที่จะให้วันสำคัญเหล่านี้ครับมีกลุ่มชาติพันธุ์รวมอยู่ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีมติคณะรัฐมนตรีนะครับวันที่สอง มิถุนายน สองห้าห้าสาม เรื่องแนวนโยบายในการฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวเล ในการฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยง และให้ใช้กับกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆที่มีปัญหาทำนองเดียวกันด้วยนะครับ แต่ปรากฏว่า มติครม.เหล่านี้นะครับ ก็ไม่ได้รับการปฏิบัติจริงจังจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ มีการระบุชัดเจนครับ ให้กรมทรัพยากร กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ยุติการจับกลุ่ม และให้ความคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นชนเผ่าดั้งเดิม นะครับ ปัจจุบันนี้เราก็เห็นการประกาศทับพื้นที่ที่ชาวบ้านอยู่มาเนิ่นนาน แล้วก็มีการจับกลุ่มชาวบ้าน อยู่มาเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าในศาลปกครองสูงสุดครับ เมื่อปี สองห้าหกหนึ่ง ได้มีการพิพากษาชัดเจนในกรณีปู่คออี้ ชายชาวกะเหรี่ยงดั้งเดิมอายุร้อยกว่าปี อยู่ในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมาก่อนที่จะประกาศอุทยานแห่งชาติด้วย การที่เจ้าที่ไปเผาบ้านปู่คออี้เป็นความผิด หมู่บ้านใจแผ่นดิน หมู่บ้านบางกอยบนที่ปู่คออี้อยู่ เป็นชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมตามรัฐธรรมนูญนะครับ แต่ก็ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีการจับชาวบ้านในพื้นที่ตรงนั้นอยู่นะครับ ดังนั้นเราเห็น ว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งครับในปัจจุบันนี้นะครับที่รัฐเนี่ยครับ โดยเฉพาะยิ่งสภาผู้แทนราษฎรของเราด้วยนะครับ จะต้องออกกฎหมายเป็นแนวนโยบายเป็นหลักการที่ชัดเจนเพื่อมารองรับ กฎหมายรัฐธรรมนูญ ซึ่งกฎหมายรัฐธรรมนูญพูดไว้ชัดเจนครับว่าต้องให้การคุ้มครองและส่งเสริมกลุ่มชาติพันธุ์ กฎหมายฉบับนี้ปัจจุบันนี้ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรยกร่างเสร็จนานแล้ว เสนอรอเข้าครม.มาก็นานแล้ว แต่ไม่หยิบยกเข้ามาพิจารณาครม.เมื่อไม่ผ่านครม.ก็ไม่สามารถส่งมาถึงสภาผู้แทนราษฎรที่นี่ได้ ทั้งนั้นที่สภาผู้แทนราษฎรที่นี่เรามีอีกสี่ร่างรอรับอยู่แล้วนะครับดังนั้นเราก็ขอเรียกร้องนะครับว่าท่านนายกรักษาการนะครับ ท่านควรจะเปิดช่อง ให้ร่าง กฎหมายคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งรอเข้าครม.มานานแล้วครับใช้ว่านานแล้วได้เข้าครม.สักทีนึงแล้วก็ผ่านครม.อย่างรวดเร็วนำมาสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในสมัยนี้ซึ่งระยะเวลาของสภาผู้แทนราษฎรของเราก็อีกไม่ไม่นานแล้วครับอยู่ต้นปีหน้าก็คงจะหมดหมดแล้วเราอยากให้กฎหมายฉบับนี้ออกมาได้ทัน นะครับกับสมัยของสภาผู้แทนราษฎรในสมัยนี้ครับก็เรียกร้องสุดท้ายครับคือต้องเข้าไปในสัปดาห์หน้าประชุมครม.สัปดาห์หน้าหรืออย่างมากก็สัปดาห์ถัดไป นะครับเพื่อให้ ทันในเรื่องเหล่านี้ครับขอบคุณมากครับ